สวัสดีค่ะ พบกับเฟิร์นนะคะ ในช่อง For Fern for Fun นะคะ คลิปนี้นะคะเฟิร์นมา มาอะไรคะดี้คะ
มาซ้อมเป็นเจ้าสาวสิ
ซ้อมเป็นเจ้าสาวนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องดี้แล้วก็พี่น้ำหวานนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ beedymeedy Makeup นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้ำหวานนะคะ Hair Stylist ค่ะ
เฟิร์นเนี่ยรู้จักกับน้องดี้มาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะคะ พอเติบโตกันขึ้นมาเนี่ยน้องดี้ก็แบบว่าโอ้โหเก่ง แล้วก็มีพรสวรรค์ในเรื่องของการแต่งหน้ามากๆ วันนี้ก็เลยชวนเฟิร์นนะคะมาเปลี่ยนลุคนะคะ ซ้อมเป็นเจ้าสาวนะคะ ใครที่มี plan แต่งงานนะคะ ติดต่อน้องดี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะใส่ contact ของน้องดี้ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เฟิร์นจะเป็นเจ้าสาวลุคไหนแล้วก็ใส่ชุดอะไรกันบ้างค่ะ
เริ่ม สาวสวยมาก คุณแม่วันนี้ทำผมทรงอะไรอ่ะ
ทรงมหีมหา
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นเจ้าสาวแบบชุดไทยผมเรียบๆค่ะ
เออ
ร้อยละหนึ่ง
สุดๆ
สุดนะน้องนะ
ทุกขั้นตอนมาก
ปักคอเจ้าสาวแล้วหนึ่งนะ
เออ
เป็นไงบ้างคะดี้เหนื่อยไหมคะ
ก็เหนื่อยกว่าที่คิดอ่ะ เพราะว่าคุณแม่คือเก่งไปหมด โอ้โห
เพราะว่าไม่ใช่นางแบบมืออาชีพไง
แล้ว เออ ให้รู้สึกว่าเป็นการทำงานจริงๆ
จริงใช่ อันนี้คือลุคเรียวจริง
แล้วก็ดู เรียวเลยแบบที่ไม่ใช่นางแบบ หน้าตาพี่เฟิร์นคือเราก็มาแก้ไขมาปรับมาปรับมาจากคนที่แบบหน้าบานๆหน้าใหญ่ๆเงี้ยพี่ดี้ก็เอามาปรับมาทำเฉดหน้าใหม่ทำจมูกให้พี่เฟิร์นใหม่
ฉันหน้าบานเหรอ
ใช่เห็นแล้วช่วงตรงเนี้ยหน่อยๆมันก็มาเฉดเห็นปะ
เออเออ
ก็ปรับ
แล้วผมแล้วผมเห็นว่าปรับกรอบหน้าปรับอะไรหมดเลย
ปรับลุคผมปรับมุมใช่ค่ะให้ดูแบบ
อืม
ใช
หวาน่ขึ้นแล้วก็ดูแบบ
ละมุนขึ้น่นะไหนพี่เฟิร์นลองเข้าไปดูใกล้ๆกล้อง
ใช ค่ะ
ต้องให้เพื่อนๆดูว่าเป็นไงสวยขึ้นเนาะ
เออจริงแล้วคือแบบเป็นคู่หญิงที่แบบปล่อยผมแล้วสวยอะเนาะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยคือแค่นี้ก็คือสวยแล้ว
เรียบๆดูแพงได้ไม่ต้องเยอะไม่ต้องอะไรมากมายสำหรับงานเย็น
จริง จริง
จริงๆก็เป็นลุคที่ชอบนะ
จริงค่ะ
แบบว่าผมตรงๆลง
เรียบง่าย
ใช
ไปใช่
่
และตาคือไม่ได้เข้มมากแต่เพิ่มชั้น layer ขนตาไปให้เวลาลืมตาแล้วตาดูฟูดูแบบเอิบอิ่มมากขึ้น
อืม ลุคแรกดิลุคลุคตอนเช้า
ลุคตอนเช้าเมื่อเช้านะคะ ที่เราทำกันไปก็จะเป็น feel look ที่แบบโดนแสงแดดแล้วไม่โป๊ะโดนแสงแดดแล้วสวย แล้วตาเวลาแบบดวงตาเวลายิ้มเวลาถ่ายรูปเงี้ยมันก็ทำให้ตาเราดูหวานขึ้น มันก็จะแตกต่างจากงานเย็น เพราะว่าเราปรับสีกันลงสีตา ปรับการเส้นอายไลเนอร์อะไรอย่างเงี้ยให้ตอนเย็นดูแบบขึ้นไฟมากขึ้น
อืม
แล้วก็ดูเวลาแบบถ่ายในกล้องจะได้แบบหน้าไม่ drop ด้วย
รู้สึกประทับใจในการทำงานของน้องดี้แล้วก็พี่หวานมากๆเลยนะ คือแบบใส่ใจรายละเอียดมากเลยอะคือแบบผมแต่ละเส้นเลยนะคะ ก็แบบว่าละเอียดมากๆเลยนะคะเฟิร์นก็รู้สึกว่าเออเนี่ยวันนี้ก็อย่างที่ดี้กับพี่หวานบอกแหละว่าเฟิร์นเองก็ไม่ใช่นางแบบ
นางแบบ
ใช
ไม่ไม่ใช่นาง่แบบมืออาชีพเนาะก็คือแบบว่ามาซ้อมเป็นเจ้าสาวล่วงหน้าจริง ๆ เลยนะคะ วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออได้มาสัมผัสความมืออาชีพของทั้งสองคนมากๆเลยเนาะก็ยังไงฝากผลงานนะคะ ฝากติดตาม IG ของน้องบีดี้เนาะ
นี่ขึ้นให้เลยตรงนี้
แล้วก็ของพี่หวานด้วยเนาะ
ค่ะฝากด้วยนะคะ
วันนี้ก็สนุกมากๆเลยค่ะ ขอให้ชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็แน่นอนนะคะ อย่าลืมมืออาชีพทั้งสองท่านนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นติด contact ไว้ที่ด้านล่างนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีอ่ะไม่ใช่สวัสดี
เป็นยังไงบ้างคะเออนะโอเครู้เรื่อง
ครับเป็นไง
เดี๋ยวนี้
เอา
สาม
ถ่าย
ใหม่
สามสี่ไปค่ะ
แนะนำว่าอะไรอ่ะ
ซื้อสิสวัสดีค่ะ น้ำหวาน hair stylist ค่ะ โอเค
เกงยีเดสกาอีดอกเส้นขึ้นแล้วค่ะ